ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ แนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฟังตั้งแต่หัวคลิปยันท้ายคลิปนะครับ เพราะทุกคลิปแทรก ความน่าจะเป็นด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มาฟังการวิเคราะห์จีนเช้านะครับ เมื่อวานจีนเจาะเข้าเช้าบ่ายนะครับ หลังจากที่สลบมาหกรอบติด โอเคครับ จีนเช้า จีนเมื่อวานออก ศูนย์หกแปด หกแปดหนึ่งศูนย์ เปิดเช้าวันนี้ สามแปดแปด ลบ แปดศูนย์ เนาะ โอ้โห มีแต่แปดเนาะ ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ผมรันสถิติเนาะ มีไอจีนเช้าหกแปดครับผม ฟันหกนะครับ ขาลูดขาวิ่งจัดหกนะ เจาะศูนย์หก สองหก สี่หก สี่หก เจ็ดหก แปดหกนะครับ หลักร้อยใส่แปดนะ หลักร้อยใส่แปด มัดแปดเผื่อแตก เผื่อลากแตกนะครับ มัดแปด มัดแตกเผื่อแตก ไม่ใช่ลากแตก เผื่อแตกเลยไม่แน่ใคร ถ้าใครชอบลากอาจจะหก หกแปดอาจจะมาทั้งคู่นะครับผม กันสองหางครับ กันแปดสี่ แปดเก้าเนาะ กันตัวแปดมันนะ กันตัวแปดมัน โอเคครับ นี้ เอ้ย จีนเช้าจะประมาณนี้นะครับ จีนเช้าออกผลประมาณสี่โมงครึ่ง อย่าลืมนะครับ ต้องพิจารณาดูนะครับ ผมไม่ฟันนะครับ ผม ผมรันสถิติตาม ความน่าจะเป็น แล้วก็แล้วก็การคิดวิเคราะห์มาแล้ว ท่านจะตามหรือไม่ตามยังไงก็ต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเอง อย่าลืมนะครับ ฟันหกนะครับ ขารูดขาเจาะจัดหกนะครับ ใครวิ่งก็ชอบหกแปดก็เอาไปวิ่งก็ได้เนาะ แล้วอย่าลืมถ้าใครรูดเสร็จอะรบกวนมากันกันแปดสี่แปดเก้าเลยนะครับ เพราะบางคนไม่ชอบกันนะบางคนไม่ชอบตัวกัน บางครั้งตัวกันมานะ บางครั้งนะ ตัวกันนี่ไม่ใช่ตัวกันมันก็คือตัวรองนะครับ มันไม่ใช่อยู่ดีเอาตัวกันมานะ มันก็คือเอาตัวรองตัวที่เราไม่ฟันนะ เอามาจับ เท่านั้นนะครับ บางคนก็เข้าใจ เอ๊ะตัวกันยกมาจากไหน ตัวกันแล้วก็คือเอาตัวรองเด่นเด่นรองเรามาจับวิน แล้วก็จับวินกับตัวเลข แค่นั้นนะครับ โอเคครับ ขอให้รวยจีนเช้านะครับ จีนเช้า นิเช้า หั่ง หั่งเส่งเช้านะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ถ้ามีข้อความอะไรหรือมีข้อชี้แนะอะไร ลงไว้ใต้คลิปได้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอให้รวยจีนเช้านะครับ ผมจากช่องอาร์นิเคอิขั้นเทพครับผม